น้องอาน
อะไรแม่
ทาเล็บให้แม่หน่อย
โอเค
ทาแดนเสร็จแล้วค่ะ เล็บให้น้องอานค่ะ
กริง
กริงเครื่องอบไปเก็บให้แม่หน่อย
ทำไมแม่ไม่เอาไปเก็บเองอะ
ก็เล็บมันยังไม่แห้งอ่ะ อานไปเอาน้ำให้แม่กินหน่อย
ทำไมแม่ไม่ไปเอาเองอะ
ก็เล็บมันยังไม่แห้งเลย
ได้แล้ว
ขอบใจจ้า น้องอานไปล้างห้องน้ำให้แม่หน่อย
ทำไมแม่ไม่ได้ไปทำเอง
ก็เล็บมันยังไม่แห้ง น้องอานทำไมยังไม่ล้างห้องน้ำอีกอ่ะ
แม่ทำไปก่อน
ทำไมอ่ะ เล็บแม่ยังไม่แห้งเลย
ก็เล็บมันยังไม่แห้งอ่ะ